สวัสดีค่ะ ทุกวันไปกับพัชรีค่ะ เห็นทั้งหลังปะคะ ทั้งหลังคือร้านซื้อหวยค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปเสี่ยงโชคกันค่ะ เพราะว่าหยังสำหรับอาทิตย์ที่แล้วนั่นข้อยซื้อแล้วตรวจแล้วเรียบร้อยเหลือแต่ดาก <laughs> มื้อนี้สิมาใหม่บ่เข็ดไปไปเบิ่งกันค่ะ แล้วกับมื้อนี้นะคะ สิพาไปเยี่ยมบ้าน โอ้อันเยี่ยมร้านของผู้ใหญ่บ้านค่ะเฮาสิไปเที่ยวร้านไทยกัน ไปเบิ่ง นี่เป็นร้านนะคะเฮาสิเข้าไปซื้อ เดี๋ยวเข้าไปซื้อหวยก่อนค่ะฮอดแล้วค่ะ เริ่มแรก ๆนะคะก็สิมีจากแบบนี้ นี่คล้ายๆของเล่นเด็กน้อยค่ะ แต่ว่าเขาถืกอีหลี มีคนถืกอีหลีนะคะ ตั้งแต่ห้าบาทสิบบาทยี่สิบเหรียญค่ะเหรียญแบบนี้ แตกแตกต่างกันไปแล้วเขาก็สิมีแบบนี้เขาขูดนะคะ ขูดตามกติกาของเขาก็สิได้เงินนะคะ อันนี้ อันสองหมื่นสี่แล้วแต่นะคะ แล้วก็ข้างบนค่ะ มื้อแลงนี่ แล้วก็สิมีแบบสามสิบล้านนำนะคะ มีล้านหนึ่งสามสิบล้านสามล้านห้าล้าน เริ่มจากห้าบาทค่ะ เริ่มจากห้าเหรียญบ้านเขานะคะหนูสิซื้ออยู่มื้อแลงนี่เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้บ่แล้วกะนะคะกำลังยืนถ่าคิวอยู่ค่ะ เพราะว่าคนมาหลายแฮงผู้ใดก็สิซื้อ ผู้ใดก็สิซื้อนะคะตอนแรกว่าก็สิท่าเบิ่งก็สิซื้อคือกันก็ได้ให้คนไปก่อน <laughs> สามล้านค่ะมื้อแลงนี่ก็สิมีโอ้สามสิบล้านสามสิบล้านปาดพูดนะคะ นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าอันลอตโต้ค่ะลอตเตอรี่บ้านเขานี่เพิ่นซื้อออกมาเพิ่นก็สิพิมพ์ออกมาหม้องนี้แล้วก็มีคนมาซื้อนะคะ นี่ข้อยก็มาเบิดบ่แน่นน้อยๆเพราะว่าซื้อทุกอาทิตย์ค่ะ ซื้อทุกอาทิตย์ แล้วแต่บัตรหมานนะคะ ไปแล้วค่ะ ซื้อแล้วบัดนี้อ๋อนี่พี่ Minimum for one million? Yeah. Um, the the five million? The five million uh, minimum price? Yes, and uh, Saturday minimum price? นี่แหละค่ะ แบบนี้แบบนี้นะคะ โอ้มี power Yes, please. <laughs> พอดีว่าบ่ได้พ้อผู้ใหญ่บ้านค่ะบ่ได้พ้อผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวสิมารายงานตัวอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านก่อนนะคะ ลุงสวัสดีค่ะ <laughs> ลุงมาเห็นได้ไงเนี่ย <laughs> นี่ค่ะฮอดร้านแล้วนะคะชื่อร้านว่าผู้ไทย Take Away ผู้ไทย Restaurant นะคะ อันเฮาสิเบิ่งกันหน้าบ้านนะคะ นี่หม่องร้านที่ข้อยมาเฮ็ดงานนะคะ มาเฮ็ดงานนำเพิ่นวางตอนเริ่มมาอยู่นี่นะคะ แล้วก็มาเฮ็ดงาน มาผัดมาแกงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันทางใน มาได้แล้วค่ะ อันมารายงานตัวกับพยาบาล
มาเองนะ อันตรายนะร้านนี้อันตรายเด้อ
<laughs> ค่ะ เลย <laughs> สวัสดีค่ะ
ผู้ใดก็ไปเด้อ
อันนี้คือพยาบาลเฮเลนสเบิร์กของเฮานะคะ
ค่ะร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้มียาค่ะโควิดแต่
ค่ะ ยาไม่ไม่ยาค่ะโควิดบอกอีหยังคือหยัง
เป็นโควิดบ่
เอาเบิ้งยาเบิ้งค่ะเบิ้ง
โควิดไหนที่นี่
ค่ะโควิดนี่เป็นแบบนี้อ้า
ยาค่ะโควิด
ตื่น อันนี้แหละค่ะ ฟังคุณก็เป็นน้องพัดพัดทอดทอดอันนั้นก็สาวผู้งามนะคะ
อ่า
สาวหน่อยฝรั่งเพิ่นยืนอันรับสินค้ารับออเดอร์นะคะ อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านเฮาค่ะ
ยุงขนาดช่วงเนี่ย
เอายุงขนาดบอก
เงิน
ยุง
เงินเขาเงินเขา
เอามากู้เนี่ยนะ
ด้านนี้เขาสิคบกันด้วยกันแต่ว่าคำคุยเรื่องเงินเนี่ยเขาสิหยุด talking about that เลย
ค่ะ ได้ยินอัน ได้ยินบ่คะว่าเรื่องเงินเพิ่นสิหยุด talking about that เลยค่ะ <laughs> นี่นะคะมีเรื่องหยังเฮาก็สิมาอันแจ้งผู้ใหญ่บ้านนี่แหละค่ะ
อ่าร้านนี้สิได้หมดนะคะ
ค่ะ อันแล้วก็หาบ่มีปลาแดกนะคะก็มาแอมแปะเพิ่นนี่แหละค่ะ เพราะว่าอันหมองนี้เป็นหมองเดียวที่เฮาสิได้กินปลาแดกนะคะแล้วสิได้กินตำบักหุ่งหยังเกาะ
ข้าวเหนียวก็มีนะข้าวเหนียวบ่ มีข้าวเหนียวอยู่ได้ไหม
ข้าวเหนียว
เออได้ห้าหนึ่ง
เอาได้มาแต่ไส
เอาสมชื่อมาซะเนาะ
โอ้เนาะหลง
เออ เอาแล้ว
โอ้มีข้าวเหนียว
เออ
สิเฮ็ดหยังกิน
เดี๋ยว ช่วงนี้เขาจะเข้าถึงกันบอกเพราะว่า
เขาญาติ <laughs> มันมีสมอง
มันถึงก่อนได้แล้วเดี๋ยวเหลือเจ้ากับอาอ้ายนะ
<laughs> ค่ะ โอ้เรืออันแม่นแล้วล่ะค่ะหมู่เพิ่นพากันอันผ่านเหตุการณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่ข่อยที่ว่าบ่ทันได้ได้แจ็คพอตนำเขาค่ะบ่ทันได้ได้แจ็คพอตอาจสิได้มื้อใดก็ยังบ่ทันฮู้นะคะ <laughs> อาจสิมา อันไปโคไปซื้อของอาจสิติดก็ได้ อันนี้น้องสาวหล่าค่ะ น้องป๊อบ <laughs> แผนก แผนกขูดผักเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแกงแกงผัดแกงทอดเฮ็ดเบิดซุแนว ผัดค่ะผัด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 ดูหลายจนล่าออกค่ะปวดแขน โอ้นะคะโอ้ไฟลุกเบิ่ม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  ฟังพุ่นก็เป็นลุงเฮาค่ะ ขายดีนะคะ ขายดีขายดีเบิ่มเบิ่มมาโลดค่ะ แต่ละมื้อนี้ออเดอร์หลายแห้ง ได้แล้วค่ะ <laughs> นี่หม้อยกแกงมาให้เพิ่นนะคะเพิ่นเอาหม้อมาคืนนี่ก็หม้อไฟไว้อันยกอันต้มต้มแซ่บต้มยำหยังนั่นล่ะเอามาให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นล้างคืนนะคะ นี่ก็เป็นตลับอันนี้ยามเฮ็ดกับข้าวห่อกันอันตรงกันก็เฮ็ดแนวกินตรงกันแนวนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำแดงนะคะ น้ำแดง อันนี้เป็นบักกอกค่ะแช่แข็งมา เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นน้ำปลาปลาร้าอ้ายไหม้ นี่เป็นปลาร้าอ้ายไหม้คือกัน แล้วก็บักฮุ่งค่ะ บักฮุ่งหน่วยกลมๆ แบบนี้นะคะ แล้วกับอีหยังนี่ อันนี้โอ้แป้งข้าวเจ้าอ๋อนี่แป้งข้าวเหนียว อยากกินแกงอันอยากกินของหวานบัวลอยค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าเอามาไว้เฮ็ดอัน เวลาเฮ็ดอัน กับข้าวกับน้ำนะคะเราก็ใส่ได้คือกัน แล้วก็นี่ นี่ ปุ้ยผงชูรสนี่ของใครนะ ของใส่ของเพิ่น อันนี้ละค่ะ อันย้ำอยากได้ของก็จังฝากเพิ่นไปซื้อนะคะ เพราะว่าหมู่เพิ่นน่ะเข้าเมืองข่อยบ่ได้เข้าเมืองแล้วบ่ค่อยได้มาซื้อค่ะ นี่ละปลาแดกเบิดกินคันเพิ่นบ่ไปก็บ่ได้กินนะคะ ฝากของจังซี่ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ <laughs> มื้อนี้ยุ่งคักค่ะยุ่งคักสิฟ้ายคันสมมุติว่าอากาศดีๆ คนสิออกมาปานมดแตกหั่งพุ่นล่ะค่ะ ที่ละ ติดสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เมืองนี้ก็ค่อนข้างสิ คึกคักพอสมควรนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าเราจั่งสิไปเลาะเที่ยว อ่า อ่า เที่ยวชมบ้าน เนี่ยคือจอด <laughs> พ่อลูกอ่อนนี่เห็นสาวบ่ได้ เอ้า คุณหมองขามสีแดงๆพุ่นเฮาสิขามทั้งที ไอ้ก้อนผสันแล่นก้อนรถสิตำบักแอว อยู่ในช่วงที่สถานการณ์เร่งด่วน <laughs> เร่งด่วนแฮง อยู่ในร้านเพิ่นก็คนหลายนะคะ อันแบบว่าอันยุ่งแฮงนะคะ คนยุ่งแฮงแล้วก็เขาก็ฟ้าวไปฟ้าวมาต่างคนต่างบ่ได้ฟ้าวอยู่บ่ได้ฟ้าวเว้าบ่มีโอกาสฮอดสิได้กินข้าวนำกันค่ะช่วงนี้เพราะว่าหยังโควิดมันระบาดนะคะ ย้านค่ะย้านแฮงนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ทุกการติดตามรับชมค่ะพ้อกันใหม่ก็ทุกวันไปกับพัชรีพ้อกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม และก็กด Subscribe ในช่อง YouTube ให้นำค่ะ ทุกวันไปกับพัชรีไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ